PaDak วันนี้ครับ ต้มแซ่บขาหมู สวัสดีครับ PaDak วันนี้ครับเราจะทำ ขาหมู ต้มแซ่บครับอ่า นี่นะครับหลังจากที่เรา นำขาหมูมานะครับเราก็จะต้มครับอันนี้ผมต้มไว้ค้างคืนเลยนะครับต้มในเตาถ่านนะครับนี่ครับ นี่ครับมันจะนุ่มนิ่มนะครับมาแล้วมันจะ เปื่อยมากๆนะครับ รสชาติก็จะดีนะครับเวลาเราทานนะครับอันนี้ต้มข้ามคืนเลยนะครับใส่ เกลือไว้นะครับแล้วก็ต้มไว้ อ่าองค์ประกอบต่อไปนะครับหอมแดงครับ หอมแดงนะครับ มะขามเปียกครับ ผักชีฝรั่งหอมไปเรื่อยนะครับ ผักชีต้นหอมนะครับ ขาดไม่ได้ครับมะนาวสดครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเตรียมน้ำนะครับตั้งแล้วก็ต้มกันเลยครับพอเราตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ มะขามเปียกลงไปครับตามด้วยหอมแดงบุบนะครับ พริกสดครับ ปรุงรสนะครับ เกลือผงนัวครับ น้ำปลาครับ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่ ขาหมูของเรานะครับที่ต้มไว้แล้วเราก็หั่นนะครับให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยลงไปนะครับนี่ครับ รอให้เดือดอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วเราจะขึ้นมาปรุงอีกครั้งสุดท้ายครับผมนี่นะครับพอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็จะปิดไฟครับ แล้วเราจะนำไปปรุงกันเลยนะครับผมเราจะปรุงกันนะครับ หลังจากที่เราชิมไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ รสชาติมันเกือบจะพอดีแล้วนะครับเราก็แค่เพิ่มความเปรี้ยวลงไปครับโดยการบีบมะนาวสดครับ เพิ่มน้ำปลานิดหน่อยครับ แล้วก็ใส่ ต้นหอมของเรานะครับต้นหอมผักชีหอมใบเลื่อยของเราใส่ลงไปให้หมดครับ นี่ครับโอ้โหสีสันน่ากินครับเสร็จเรียบร้อยครับ PaDak วันนี้ครับ ต้มแซ่บขาหมู